ช่วง Inside World of Speed
เริ่มต้นกันที่น้องเหนือเมฆ อรัญชัยประยงรัตน์ นักบิดมอเตอร์ครอสดาวรุ่ง สังกัดทีมสิงห์สองฝั่งน้ำมันเครื่อง Idemitsu ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท Idemitsu อพอลโลประเทศไทยจำกัด สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับนักแข่งไทยอย่างต่อเนื่อง ในการแข่งขันมอเตอร์ครอสชิงแชมป์ประเทศญี่ปุ่น รายการ ดี ไอ ดี All Japan Motocross สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สอง ที่สปอร์ตแลนด์ซูโก โดยนักบิดทางฝุ่นวัย สิบสี่ ปี ดีกรีแชมป์ เอฟ ไอ เอ็ม เอเชีย ที่ qualify เข้ามาเป็นอันดับที่ สอง ในการแข่งขันรุ่น เจ เอ็กซ์ แปดสิบห้า แม้จะเสียหลักในช่วงออกตัวหล่นไปอยู่อันดับ เจ็ด แต่สามารถพลิกสถานการณ์ไล่แซงขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหน้า และผ่านเส้นชัยได้ในลำดับที่ สี่ ถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดของนักแข่งไทยในรุ่นนี้ ในการแข่งขันมอเตอร์ครอสชิงแชมป์ประเทศญี่ปุ่น ด้านบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดร่วมกับ Yamaha Riders Club จัดกิจกรรมเอาใจลูกค้าชาวยามาฮ่าสาย sport bike อย่างต่อเนื่อง ในงาน Yamaha Racing Practice สองพันยี่สิบห้า ณ สนามแข่งระดับมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ Grade วัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในสนามแข่งระดับโลกให้กับลูกค้ายามาฮ่า Big Bike ตั้งแต่ระดับเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป โดยมีโค้ชเป็ด วรวุฒิพุทโธ อดีตนักแข่งดัง และ instructor แห่ง Yamaha Riders Club ให้คำแนะนำทั้งเทคนิคการขับขี่และการเรียนรู้กับตัวรถ Production Bike หลากหลายรุ่นของ Yamaha ทั้งนี้ Yamaha พร้อมต่อยอดกิจกรรม Racing Practice ให้กับลูกค้าที่สนใจเข้าสู่สนามแข่งขัน ในรายการ Yamaha Championship ซึ่งเป็นเวทีบิดสำหรับลูกค้า Yamaha โดยเฉพาะอีกด้วย ด้านทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing แผนกมอเตอร์สปอร์ตของ Toyota Motor ประเทศญี่ปุ่น ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี การแข่งขันรถยนต์มาราธอนรายการเก่าแก่ เลอมังส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการผสมผสานดีไซน์สีสันอันเป็นเอกลักษณ์ลงบนตัวแข่ง จี อาร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ Hybrid ทั้ง สอง คัน โดยคันแรกเป็นการเฉลิมฉลองรถแข่งอันเป็นเอกลักษณ์ในอดีต ส่วนอีกหนึ่งคันถ่ายทอดจิตวิญญาณนักสู้ในปัจจุบัน โดยรถแข่งหมายเลข เจ็ด ของไมค์คอนเวย์ คามุอิโคบายาชิ และนิกเดฟรีส จะตกแต่งโทนสีแดงและขาว ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการเข้าร่วมการแข่งขันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ส่วนอีกคันขับโดยเซบาสเตียนบูเอมี แบรนดอนฮาร์ตลีย์ และเรียวฮิราคาวะ มาในโทนสีดำด้าน เป็นตัวแทนของปัจจุบันที่สร้างขึ้นจากองค์ประกอบโลโก้ จี อาร์ ที่โดดเด่นจากการถ่ายทอดจิตวิญญาณของทีม นั่นก็คือความเร็วและการไม่ยอมแพ้ โดยการแข่งขันเลอมังส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครั้งที่ เก้าสิบสาม จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ ต่อกันที่ประเทศไทย ผงาดรับหน้าที่เจ้าภาพรายการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกอีกครั้ง ในศึกซุปเปอร์คาร์ จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในซีรีส์การแข่งขันรายการยักษ์ใหญ่ของโลก ที่จัดขึ้นใน สี่ ทวีป ทั้งอเมริกา เอเชีย ออสเตรเลีย และยุโรป โดยในปีนี้ถือเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุด ด้วยรถแข่งซุปเปอร์คาร์ จี ที สาม มากถึง สามสิบสาม คัน จาก แปด ผู้ผลิตชั้นนำ อาทิ Lamborghini Huracan Ferrari สองเก้าหก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Mercedes เอ เอ็ม จี Audi อาร์ แปด แอล เอ็ม เอส บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ และ Nissan จี ที อาร์ Nismo เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นการรวมทีมแข่งชั้นนำ และนักแข่งฝีมือดีจากทั่วโลกมากกว่า หกสิบ คน ซึ่งประเทศไทยได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพในสนามที่ สาม มีคิวดวลความเร็วกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ปิดท้ายกันที่ พี ที ที Station ยังคงตอกย้ำความพิเศษของสมาชิก Blue Plus โดยการลดราคาทั้งเบนซินเกรดมาตรฐาน Extra Safe และน้ำมันเกรดพรีเมียม Super Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ พี ที ที Station
SST Auto Parts จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์แบรนด์นี้ที่คุณไว้ใจมานานกว่า ห้าสิบ ปี